พลูด่างจัดเป็นพืชที่มีพิษอีกหนึ่งชนิด พิษของพลูด่างมาในรูปแบบของผลึกที่มีรูปร่างคล้ายเข็ม หรือที่เรียกกันว่าปลาไพที่อยู่ในน้ำยางของพลูด่าง สารนี้มีอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยง หากกัดกินจะเกิดการระคายเคือง อาเจียน ปวดแสบปวดร้อน หรืออาการกลืนลำบาก ส่วนอันตรายต่อคนหากสัมผัสน้ำยางหรือใบจำนวนมาก สามารถทำให้คนที่สัมผัสเกิดการระคายเคืองและคันที่ผิวหนัง หรือผิวหนังเกิดอาการอักเสบหรือไหม้ได้ พลูด่างนิยมปลูกในบ้าน ปลูกทั้งกลางแจ้ง ทั้งปลูกในกลางแจ้งและเป็นไม้กระถาง บางก็ปลูกในตู้หรือบ่อปลา เพื่อช่วยดูดสารและกำจัดของเสียในน้ำ ปัจจุบันมีการปลูกมากมาย รวมไปถึงมีหลากหลายสายพันธุ์หลายแบบ เช่น ด่างประ ด่างเหลืองทอง ด่างขาวใบห่อ เป็นไม้ประดับยอดนิยมของคนไทยและทั่วโลก พลูด่างมีโทษที่หลายคนยังไม่รู้ ไม้เลื้อยปลูกง่าย มีชื่อวิทยาศาสตร์อยู่ มีอายุหลายปี มีลักษณะลำต้นทอดเลื้อยไปตามพื้นหรือเกาะกันกับต้นไม้ใหญ่หรือหลักเสาอื่นๆ เมื่อแก่จะมีเนื้อไม้กิ่งก้านที่มีสีเขียวอ่อนเหลือง และมักมีขีดสีขาวหรือสีเหลือง เมื่อโตเต็มที่ใบจะมีขนาดใหญ่ขึ้นและเปลี่ยนรูปแบบไป พลูด่างเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุสมบูรณ์ ชอบแสงแดดครึ่งวันเช้าถึงรำไร และชอบน้ำปานกลางมาก ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ มีหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งพลูด่างใบยักษ์ก็มีเช่นกัน